อ่ากราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้เราอยู่กันกับเกม อ่า Roblox Map All Star Tower Defense กันอีกแล้วเนาะหลังจากคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมได้ทำคลิปอ่า soul raid แบบ win rate ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปนะครับ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็น วิธีที่ง่ายที่สุดแล้ว แต่ก็มีน้องๆหลายคนบอกว่าอ่าหนูไม่มีทันจิโร่นะครับ หนูไม่มีทันจิโร่เลย ใช้ตัวไหนแทนได้บ้างนะครับ ผมก็เลยอ่าโอเค เราจะมาใช้เทพกาวกันนะครับ น้องๆเรียกตัวนี้ว่าเทพกาวเนาะแต่แต่พี่จะเรียก เขาว่าชาโดนะครับโอเคเพราะว่าพี่ดูการ์ตูนแล้วเหมือนเขาจะเรียกตัวเองว่าเทพในเงาอะไรอย่างเงี้ย อ่าทีมก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับอ่า leader นะครับเอาเอาช่องแรกเนี่ยไว้เป็นชาโดนะครับ ใส่ออฟไฟนะ อันที่สองเป็น แอตตานะครับแอตตาใส่ดวงตาแดงเนาะ บุ๊กนะครับร้อยเจ็ดห้าหนวดดำร้อยเจ็ดห้านะครับ ใส่ออฟหนวดดำหรือว่าจะใส่ออฟดวงตาสีฟ้าก็ได้ แล้วก็บูมานะ แล้วก็อ่าเจฟนะครับ ซึ่งเป็นตัวละครที่สามารถหาได้หมดเลยนะ ไม่จำเป็นต้องใช้ Stardust ในการสุ่มคิดว่า น้องๆน่าจะหาได้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลย ก่อนเข้าเกมอย่าลืมนะครับ เปิด auto skip กันด้วยนะ โอเคครับ เมื่อเข้าเกมมาแล้วให้เพื่อนๆวาง Speed Wagon ก่อนเลยตัวแรกนะ แล้วก็ ปรับเป็นสักคูณสามนะครับ ปรับเป็นคูณสาม เราเล่นแบบ normal เนาะโอเค เหมือนเดิม แต่ว่าครั้งนี้เราจะ เล่นอยู่ที่จุดเดียวเลยนะ น้องๆ เราจะเล่นอยู่ที่จุดนี้นะครับ โอเคครับ ก็ รอให้ คุโรซากิ เราคุยกับไอเซนเสร็จก่อนนะ แล้วเราก็จะเริ่ม buff up ตังกันละ โอเคคุยกันไวๆหน่อย เย้เย้เย้ I will not let you win Summoner I will need your help I only อะไรเนี่ย have one shot at this อะไรก็ไม่รู้ โอเค เริ่มเกมมาเงินจะต้องเด้งสามร้อยเก้าบาทนะ แล้วน้องๆก็รอไป นะครับ รอไปก่อน เนี่ยอ่าโอเค กดอัพรัวๆไปเลยนะครับตอน wave หนึ่งแล้วพอ wave สองเนี่ยสังเกตดีๆนะเงินสามร้อยหกสิบมันจะเด้งมาเป็นหกร้อยแล้วให้น้องรีบกดอัพให้ทันนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันจะเป็นหกร้อยหกสิบแล้วก็ เราวางพี่เทพกาวแล้วเราก็ ปิด auto skip ครับ วางแอตตาหนึ่งตัว หลังจากนั้นก็ รอ ครับผมรออย่างเดียวเลยครับอัพอัพอัพไป อ่าลืมปรับตีใกล้ครับ โคเซต สำคัญมากนะครับอันนี้อย่าลืมเชียว เราจะปรับตีตัวใกล้สุดก่อนเนาะ นะครับ แอตตาเปลี่ยนธาตุนะ ให้ให้ตี ให้ตีเป็นธาตุแสงเนาะ ทำให้ธาตุมืดของเราเนี่ย ตีแรงขึ้นนะครับ ทำให้พี่เทพกาวเราเนี่ยตีได้ แรงมากตอนช่วงต้นเกมเนาะ เราจะใช้น่าจะเป็นประมาณสองอันน่าจะได้อยู่ สองตัวแอตตา นะครับ เดี๋ยวลองดู ถ้าไม่ไหวผมอาจจะเพิ่มเป็นสามตัว ประมาณนี้นะครับ กันไว้ก่อน เขาเรียกว่ากันเหนียวไว้ ปรับตีใกล้ ปรับตีใกล้ให้หมดนะครับ อย่าลืมปรับเป็นโคเซตนะครับ ปรับตีใกล้ให้หมดนะน้องๆ โอเค เหมือนเดิมนะครับ เราจะอัพ speed wagon ให้ถึงขั้น สี่พัน เนาะ มันน่าจะได้อยู่ นะ ถ้าเกิดพี่จำไม่ผิดนะครับ อ่า เนี่ยขั้น สี่พัน เสร็จปุ๊บ วางบูม่าฮะ ถ้าเกิดบูม่าอัพ อ่ะ พยายามอัพให้ได้นะ ปึ๊บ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  โคน โคนแตกครับ อ่า อัพบูม่า อัพบูม่าให้ได้นะ ก่อน ก่อนจะเริ่ม wave สี่เนี่ย พยายามกดย้ำๆหน่อย นะครับ โอเค จบ wave เปิด auto ครับ โอเค เราก็จะ ใส่ไป เหมือนเดิมครับ อัพ speed wagon อัพ speed wagon ไม่ได้ อัพบูม่า แล้วเดี๋ยวเราจะมาปิดตอน wave หกเนาะ wave หกนี่ อ่า ต้องวางบุ๊กนะครับ พอขึ้น wave หกปุ๊บ อ่า เราปรับเป็นคูณหนึ่งก่อน เนาะ เราปรับเป็นคูณหนึ่งแป๊บนึง แล้วเราก็มา เริ่มวางตัว buff เรานะครับ โอเค ผมจะวางอย่างนี้เลยนะ เพื่อนๆ อ่า ชอบวางแบบไหนก็ลองดูนะครับ แล้วก็ ผมจะ อ่า วางตัวนี้ แล้วก็อัพพี่เทพ เข้าไปหนึ่งครั้งนะครับ ปรับตีใกล้ โอเค แล้วหลังจากนั้นเริ่ม buff เลยครับ โอเค wave เจ็ดละ ปรับเป็นคูณสองครับ แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเรารอ buff เนาะ เราจะ อ่า buff หายหนึ่งครั้ง buff หายสองครั้ง โอเคครับ โอเค wave แปดนะครับ น้องๆ wave แปดสำคัญมากนะครับ ปิด ปิดสคริปต์นะครับ อัพเทปกาวหนึ่งครั้ง หลังจากนั้นวิ่งเลยฮะ น้องๆ วิ่งครับ วางหนวดดำครับ อ่า อัพ อัพขั้น อัพสองขั้นนะครับ โอเค เนี่ย ปั๊บ อัพสามขั้น เสร็จปุ๊บ แล้วเราจะรีบกลับไปดูข้างหน้าเรานะว่า เป็นยังไงบ้าง โอเคไหม ว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้ว อ่า โอเค อัพ อันนี้ อัพบุ๊กหน่อยนะครับ อัพเป็นขั้นสี่เนาะ เพราะว่าเดี๋ยว damage มันจะไม่พอ โอเค ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็มาดูกันว่าเอาอยู่ไหม ถ้าเอาไม่อยู่วางแอตตาเพิ่มนะครับ เนี่ย ช่วงนี้เราอัพแอตตาได้เลยนะ ถ้า ถ้าเราคิดว่าเอาไม่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย นะฮะ พยายาม พยายามคุมนิดนึง เพราะว่าช่วงนี้มอนมันจะเริ่มแรงละ มอนมันเยอะครับ ผมก็จะอัพแอตตาไปเลย ถ้าเกิดว่าคิดว่าเอาไม่อยู่นะ เงิน เงิน wave แปดนี่อย่าเพิ่งรีบเอาไป ใช้อย่างอื่นหมดนะครับ วางหนวดดำเสร็จแล้วก็อัพแอตตา นะครับผม เนี่ย อัพแอตตา แล้วก็อัพหนวดดำให้ตันไปเลย โอเค เนี่ยผมจะอัพแอตตาสองตัวล่างนะ เป็นขั้นสอง ประมาณนี้ก่อน แล้วเราก็ดู wave นะครับ ให้มันเบาๆลงนิดนึง แล้วพอขึ้น wave แปดแล้วเนี่ย เออพอขึ้น พอเรากด next wave แล้วเนี่ย เราจะได้แบบมอนไม่เยอะจนเกินไปนะครับ ค่อยๆเล่นเนาะ แมปนี้นะครับ เพราะว่าโซโล่นะครับ เราเน้นผ่านดีกว่าเนาะ ไม่ต้องรีบ โอเค เราก็ปรับเป็นโคเซตนะครับ แล้วก็ ทุกตัวเราก็มี slow เนาะ เรามีหนวดดำ slow อยู่แล้ว เข้าระยะมาก็ slow ได้นะครับ แล้วก็มีแอตตา แอตตาของเราเนี่ยก็ ขั้นสาม damage ก็ประมาณ แสนเก้า ก็ได้อยู่นะครับ ไม่ได้น่าเกลียด โอเคครับ ตอนนี้มันก็เริ่มบางละ เริ่มบางละ แล้วผมก็กด อ่า next wave เลยนะครับ เนี่ยหลังจาก wave wave แปดไปนะครับ ผมจะกด next wave มือนะ โอเคนะ ให้เรากด next wave มือหนึ่งเลย เพื่อว่า เราที่เราจะสามารถคุม คุมเกมได้เนาะ ว่า เอ๊ะ เราจะเอายังไงดีนะ อะไรอย่างเงี้ย อ่า wave เก้าผมจะวาง แอตตาหนึ่งตัวนะครับ หนึ่งตัวตรงนี้ แล้วก็ หนึ่งตัวตรง ตรงนู้นนะครับ เพื่ออะไร เพื่อ เพื่อให้มันแบบเปลี่ยนธาตุมาตั้งแต่ตอน ตอนต้นเลยนะครับ มันจะได้ไวๆนะ นี่เราก็วางวางไว้ วางให้มันแบบเปลี่ยนธาตุไวๆ ถ้าคิดว่าเอาอยู่เราก็ไป wave สิบเลยครับ เราก็อัพอัพอัพ อันนี้ อันเนี้ยเพื่อนๆสังเกตไหมว่า อ่า speed wagon เนาะ มันขาดอีกประมาณเขาเรียกว่าอะไร ห้าพันใช่ไหม แล้วเราถึงอัพได้ขั้นหนึ่ง ถ้าไหวเราก็รอนะครับ ปรับคูณสามเลยแล้วกัน เพื่อให้แบบมันวิ่งมาถึงไวๆหน่อยเนาะ บูม่าก็จะเหมือนเดิมนะครับ ตันที่ประมาณขั้นที่สิบหก นะ บูม่าเนี่ย บูม่าขั้นขั้นสิบหกก็น่าจะพอแล้วครับ เนี่ยตอนนี้ก็รอไปก่อน เพื่อนๆสังเกตนะ พอเราวาง อ่า แอตตาไว้ตรงนี้เนาะ ธาตุมันเปลี่ยนมาตั้งแต่ตอนแรกๆนะครับ มันก็จะทำให้ตัวแอตตาที่เหลือเนี่ย เวลามันตีโดนเนี่ย มันก็จะได้ damage แรงขึ้นนะครับ อ่า นี่คือเหตุผลเนาะ ที่ทำไมพี่ถึงต้องไปวางดักนะครับ การใช้ตัวชนะธาตุก็จะเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไร ทำให้โดน damage หนักขึ้น ประมาณนี้ โอเค อัพแล้ว แล้วหลังจากนั้น เราก็ถ้าเพื่อนๆน้องๆเนี่ยดูละ โอเค อุ้ยพี่มันยังเยอะอยู่ อะไรอย่างเงี้ย ก็อย่าเพิ่งกด next wave นะครับ อย่าเพิ่งกด next wave แต่ถ้าเกิดน้องไหวแล้วเนี่ย ก็กดได้เลยนะ แต่พี่จะกดเลยแล้วกัน โอเค อัพ speed wagon นะครับ แล้วก็ อัพ อัพ อ่า แอตตา อ่า อีกขั้นนึง นะครับ ไว้ขั้นสามนะ เพราะว่าเดี๋ยวพวกตัวแอร์เนี่ยมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะเริ่มถึกแล้วนะครับ มันจะไม่ไหวเอา เนี่ยเหลือ แปดพัน ครับ อัพบูมาทีนี้พี่จะอัพตังค่าสุดท้าย wave สิบสองนี้นะครับ อ่า สิบสอง หกพอดีนะครับ พี่ก็จะตังที่เหลือพี่ก็จะมาลงแอตตาแอตตายังไงเราก็ต้องใช้นะครับ เราต้องใช้อยู่แล้ว ลองบริหารตังดูนะครับ เงินเหลือ อ่า พี่ก็จะอัพบุ๊กเป็นขั้นห้านะครับ อัพบุ๊กเป็นขั้นห้า หนึ่งเลยก็จะได้ damage ที่มากขึ้นนิดนึง นิดนึงก็ <laughs> ยังดี ดีกว่าไม่ได้นะครับ ยังดีกว่าไม่ได้ โอเค เดี๋ยวเรารอให้เคลียร์ให้มันแบบบางลงนิดนึงก่อน แล้วเดี๋ยวพี่ก็จะกด อ่า เขาเรียกอะไร skip wave นะครับ Speed Wagon เราน่าจะจบที่ อ่า ขั้นที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ น่าจะไปต่อไม่ได้ละ ไม่เป็นไร เพราะว่าเดี๋ยวขั้นต่อไปปุ๊บหลังจากนี้เราจะเริ่มอัพอ่าเทพกาวเราแล้วนะครับ ให้ damage เขาเยอะๆหน่อยโอเค ทีนี้พอมันเหลือเริ่มบางลงแล้วพี่ก็จะอัพไปเลยแล้วก็อัพ เทพกาวเลยครับอ่าอย่างนี้เลย มันเหลือทีนี้มันเหลืออยู่สี่หมื่นถูกไหมน้องๆพี่ก็จะอัพ ให้เป็นขั้นหกนะครับ boost ขั้นหก โอเคครับ boost ขั้นหกเสร็จปุ๊บที่เหลือก็ รอครับค่อยๆปั้นไปเนาะไม่ต้องรีบนะครับ ผ่านอยู่แล้วฮะไม่ต้องรีบนี่เราค่อยๆเล่นไปเลยเนี่ย เทพกาวเรา damage ประมาณสี่ล้านนะครับตอนเนี้ยถ้าเกิด ถ้า buff ติดสองร้อยห้าสิบนะ ไม่รู้ว่า buff วนมันมันมันลวนเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวลองปิด buff buff บนก่อน buff มันอาจจะหลุดนะครับ โอเค เดี๋ยวเรารอ buff รอรอ buff รอ buff มันหายหมดก่อนนะครับ อ่า buff หายหมดแล้วตัวนี้เลยครึ่งแล้วเราเราจะเริ่ม buff บนใหม่นะครับ ชึบชึบกด auto ครับ โอเครอ buff หายฮะรอ buff หายครั้งแรก buff หายครั้งแรกอ่า buff หายหนึ่งครั้งปึ๊บ buff หายสองครั้งโอเค กดสองตัวบนนะประมาณนี้นะครับวิธี buff buff วนเนาะ เดี๋ยวเราจะไปขายแอตตาที่เราวางไว้ตรงนี้เนี่ยอ่าประมาณ wave สุดท้ายนะครับหลังจากที่มันเปลี่ยนธาตุอะไรหมดแล้วเนี่ย ตอนนี้ก็หลังจากที่เห็นนะจากที่เราดูดูกัน คือเทพกาวเราเอาอยู่แล้วเรากด next wave เลยฮะ next wave เลยแล้วเราก็มาอัพเขาเนี่ยเราจะได้ skill atomic มาละ ซึ่งตอนเนี้ย ตอนนี้คือ มันหนึ่งล้านเนาะเราอัพไม่ได้แล้วเราก็จะมาอัพแอตตาเราให้ตันเลยนะครับ อัพแอตตาเราให้ตันเลย โอเค แอตตาสี่ตัวก็เอาอยู่แล้วนะแอตตาเนี่ยประมาณประมาณนี้เลยนะครับน้องๆเนี่ยมันขึ้น buff buff เต็ม buff สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ damage เทพกาวก็อยู่ประมาณ ประมาณเนี้ยครับสิบ สิบสี่ล้านนะครับผม พี่ก็มองว่ามันก็อ่ากำลังพอดีเนาะ เนี่ย มันก็ใช้ได้แล้วนะครับตอนนี้ โอเคพี่ว่าพี่ไหวแหละพี่ก็กด next wave เลย ฟ้าบเรียบร้อย หลังจาก next wave แล้วเราก็จะมาอ่าเพิ่มปริมาณ แอตตาของเรานะ เอ้ย เราขายบูม่าได้เลยนะครับ โอเค เราขายบูม่าได้เลย เดี๋ยวผมจะเริ่มขายหนวดดำ หลังจากที่บอสมันออกมาแล้วเนาะ บอสมันเนี่ย เออ พอพอบอสมันออกมาแล้วปุ๊บ อ่ะ มันก็น่าจะ slow ใครไม่ได้ละ เราก็ขายได้เลยฮะ แอตตาเราก็ขายได้เลย เราก็มาวางตรงนี้นะครับ เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มกำลังรบป้อมปราการของเราเนาะครับ โอเค วางได้ไหม วางได้ โอเคครับ แล้วก็อัพไป ปรับเป็นตีโคเซตนะครับ โคเซต โอเค เราก็ไปไล่ขายแอตตา ไล่ขายหนวดดำเลยครับ ไม่ได้ใช้ละ หลังจากนี้ เราก็จะไปกระจุกกันอยู่ตรงนั้นแล้วฮะ ตรงทางเข้าฐานคุโรซากิของเรานั่นเอง ประมาณนี้ แล้วหลังจากนั้น พี่ก็จะวางประมาณนี้ครับ พี่ เราเอามาคุมเทพกาวหน่อย เอามาประกบเทพกาวหน่อย เออ เป็นองครักษ์ เป็นองครักษ์นะครับ อ่า ประมาณนี้ ฮึบ อ่า เป็นไง ก็แอตตาทั้งหมด แปด ตัวนะครับ อัพเกือบตันเนาะ ประมาณขั้นที่ห้านะครับ เนี่ย เป็นเลขห้า เพื่อที่ความเข้าใจกันนะ เข้าใจกันง่ายๆนะครับ โอเค หลังจากนี้เราก็แค่รอให้มันจบนะน้องๆ เห็นไหม ผ่านง่ายนะครับ ผ่านง่ายอยู่ แรกๆอาจจะทุลักทุเลหน่อยเนาะ ถ้าเกิดแบบ ถ้าเกิดเราบริหารตังค์ไม่ดีนะครับ พี่ก็เลยส่วนใหญ่ก็จะใช้ตัว damage แค่สองตัวนะครับ ส่วนใหญ่ เวลาเจอแบบด่านยากๆ พี่ก็จะตัวตังมาสองตัว ตังพูดง่ายๆคนรวยทำอะไรก็ดีไปหมดนะครับ <laughs> ช่วงนี้ <laughs> บอกเลย ตัวตังมีสองตัวยังไงก็ดีกว่านะครับ โอเค จบแล้ว เก้าร้อยกว่าวิเหมือนเดิมนะครับ ก็ถือว่าผ่านนะครับน้องๆ ก็ลองเอาไปเล่นดูนะครับ ก็เป็นตัวที่หาเอาง่ายๆเนาะ หาเอาง่ายอยู่ คิดว่าน้องๆน่าจะหาได้นะครับ โอเค ถ้าอยากให้พี่ลงเรทไหนก็คอมเมนต์กันไว้ต่อได้นะ เดี๋ยวพี่จะมาสอน สอนให้นะครับ ก็ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พี่ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้ให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปต่อไปก็น่าจะเป็นคลิปอ่าพ่อพ่อเบของจริงแล้วล่ะ เพราะว่าอัดไว้แล้วเนาะ ไม่ไม่แน่ใจว่าคลิปพ่อเบกับคลิปนี้อันไหนจะลงก่อนกันก็ฝากน้องๆติดตามไว้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย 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 บ๊ายบาย